มา อย่างแรกที่เราจะสร้างควรสร้างใน Ark เลยคือ pickaxe เพราะเราทำได้แค่นี้จริงๆ ไม่ต้องสนนะครับว่าทำไมภาพเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเครื่องผมมันมีข้อจำกัดนะ ต่อไม้ไม่มีเจ็บมือด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะ อย่านะ ต่อยตายนะ คือ ครับอ๋อคำนี้ ให้เราเรียนรู้วันไหนเหรอ ว่าที่สำคัญต้องเป็น พวกนี้ก่อน หอกไม้ไม่ต้อง เรายังล่าไม่ได้ ไอชิบหายแม่งใช้ pickaxe ตัดต้นไม้คิดได้ไงวะกู ขวานเราต้องใช้ หินไฟเหรอ ไฟเราหาได้จากไหน นี่ปะ เอ้า ไหน อุ้ย ยูนิคอร์นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ปะ ใช่ด้วย เราก็จะได้หินไฟมา ครับ ขวานกันเลย อะไรเดินมาด้านหลังวะ ไม่ใช่ออกไปมันโดน damage อีก อีชิปมึงอีกแล้วเหรอ อ่า ด้วยความที่ผมเป็นคนรักสัตว์นะ อุ๊ย ไคเตอร์เหรอทำอะไรได้ นะเพื่อน ไข่นายทำอะไรได้วะ มานี่มานี่ มึงนี่แหละ เที่ยง มึงเที่ยง ครับกองไฟต้องใช้หินเหรอวะ เราจะหาเก็บเอาตามพื้นดีกว่า ปล่อยออกมา เอ้า อะไรวะ ยิ้ว ขี้เหรอ เก็บมาดิ ไม่ อะไรวะ เรื่องอัพเหรอเอา stamina มา หอก นะครับชุดได้ เสื้อมากางเกงมาได้แค่นี้เองเหรอ โอเค แล้ว ใช้ไม้ เนื้อ เหมือนเป็ดอะ โอ้ได้ด้วย ดีที่ผมผมรู้มันหน่อยหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้ว โอ้โอ้โอ้ยคิวรถโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้ยชิบหายแล้วกูทำอะไรลงไปเนี่ยเออ โอเค อู้ เย้ บทเรียนครั้งสำคัญอย่ากินขี้เลย อยู่ไว้จะไม่มีอะไรจะแดก ตายได้สัตว์ เรากินน้ำได้ไหม กินได้วะไม่ติดเชื้อวะ ปกติเกมสวยว่ากินน้ำเปล่าๆนี่ติดเชื้อนี่ อ๋อ พูดถึงก็ฝนตกเลย นั่งบ้านอยู่กันดีกว่าฝนตกอย่างนี้อยู่ข้างนอกก็อากาศหนาว เอาตรงนี้กัน เอาทีนี้ออกไปได้ไหม ออกไปได้ไหม นี่ อ่า ของฟรี เสร็จกูเสร็จกู ไม่มีหนังว่ะ ตัวเหี้ยตัวเหี้ย อืม มานี่ หนังน่าจะเยอะมึงอ่ะ ตาย ตายได้แล้ว เฮ้ยไม่ใช่ตัวเหี้ยป่ะตัวอะไรวะ นี่ โอเคก็ part นี้เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อน คือใช้เวลาเนี่ยได้ทั้งหมดเนี้ยใช้เวลาสร้างนานมากนะครับ แล้วก็ ฟางเนี่ยหายากมากเลย ไม่ไม่เชิงว่ายากมากครับ แค่ตัดต้นไม้แต่ ยังไงอะ เราได้ไม้เยอะ ได้ไม้เยอะเกินไปแล้วเราเคลื่อนที่ช้านะครับ โอเคไม่เป็นไรนี่คืออุปสรรคเล็กๆน้อยๆครับ part นี้จะน่าเบื่อหน่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ออกล่าเป็นจริงเป็นจังไงกลัวแตกกลัวกลัวได้เกิดกลัวได้แบกโลงนะครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ